คลอดอีกรอบนึง เออ ต้องคลอดให้ได้ ต้องคลอดให้ได้ ไก่นี้ต้องเอาด้านนอก กาแจ เออเร็วเร็ว สู้สู้ ไก่ไก่สู้สู้ คลอดลูกให้ได้ ไก่ไก่สู้สู้ เออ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  อดทนหน่อยอดทนหน่อยอืด อดทนหน่อย อืด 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 เฮ้ยเห็นอะไรอ่ะ เฮ้ยไก่มาแล้วไก่มาแล้วเย้
Mana mana? Mana?
นี่เย
Tak
้
tak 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 tak
ก็ฮอสกิก็ฮอสกิ
tak. Okey.
ไก่มาแล้ว เย้ ไก่มาแล้ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว Tengok. ต้องคลอดให้ได้ สู้สู้ ขาออกแล้วเอ้ยอีกตัวหนึ่งแล้วอีกตัว เอ้ยตัวเดียวเหรอ เห็นขาด้วย ไก่ไก่ เออเออเออ เห็นลูกมันแล้ว อ๋อเออเออ
Mana mana?
มีตัวแล้วมีตัวแล้ว ไอตัวเล็กมันกลัว เราต้องไปอยู่ใกล้ๆหน่อย ไอตัวเล็กมันกลัว
Papa, Papa, sini.
ไก่คลอดลูก
Mana?
นี่ เย้ มีลูกแล้ว มีไข่ตัวหนึ่งแล้วเออ เร็วเร็ว แข็งแรงนะแข็งแรง เพื่อลูกจะมาแล้วเย้ โอ้โห ยังไม่อีกเยอะเลยในท้องเลย ไก่นี้ต้องสู้ๆนะ อืด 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 มีไก่น้อยแล้ว เฮ้ยเห็นนั่นแล้ว เฮ้ยอีตัวเล็กมาแล้ว สู้ๆเดี๋ยวนี้ สู้สู้ คลอดลูกให้ได้ คลอดลูกให้ได้ เออ